อะไรคะ
โอ้ยมีความสุข
<laughs> มีความสุขในการเล่นค่ะเขาบอก ปั่นเอาแม่มันออกจากไข่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บเอาไข่กับตัวแม่มันอีกทีหนึ่งนะคะ ปั่นเอา แม่มดแดงออกจากไข่มดแดงนะคะทุกคน วิธีโบราณ วันนี้เมย์กลับมาบ้านทุกอย่างเป็นโบราณหมดเลยนะคะ ก็จะมีไข่มันติดอยู่ เดี๋ยวเมย์ค่อยไปเก็บอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้อง ตอนนี้แม่แม่มดแดงเริ่มเหลือน้อยแล้ว เหลือแต่ไข่ แล้วก็ไข่แบบนี้มันนะคะ มันก็จะ โอ๊ย ทำไมกล้องเมย์ดูไม่ชัดเลยนะ เปลี่ยนมุมสิ หนักกว่าเก่า ถ้าเกิดเราไม่เอาแม่มันออกนะคะทุกคนมันก็เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวทีเดียวแม่มัน บางทีเรา